สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องตัวตอรักต้นไม้ วันนี้จะมานำเสนอการทำฮอร์โมนนมสดนะครับ ฮอร์โมนนมสดเนี่ยเป็นการย่อยสารอาหารในน้ำนมนะครับ โดยการหมักด้วยเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ ให้มีขนาดเล็กอยู่ในรูปของคีเลตหรือโมเลกุลขนาดเล็กนะครับ เพื่อให้พืชเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้โดยง่ายดายนะครับผม สำหรับฮอร์โมนนมสดเนี่ย มันจะมีประโยชน์ในการบำรุงลำต้นกิ่งก้านใบนะครับ ทำให้ขั้วดอกเหนียวนะครับ ไม่ร่วงหล่นง่าย ผลไม้ก็จะมีรสหวานกรอบอร่อยนะครับ ถ้าเราเอาไปใส่ในผักก็จะทำให้ผักหวานกรอบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ ส่วนผสมก็คือ หนึ่ง น้ำตาลทรายแดงนะครับ สอง เอ่อ นมเปรี้ยวที่มีเชื้อจุลินทรีย์นะครับ สาม ก็คือนมสดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ถ้วยกันนะครับผม อัตราส่วนที่ใช้นะครับ นมสดจะใช้ประมาณ หนึ่ง ถ้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะอันนี้ผมใช้ขวดใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเทใส่ถ้วยกันก่อนนะครับ ใช้นมยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผม ขอให้เป็นนมสดนะครับผม เทประมาณ หนึ่ง ถ้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับผม หนึ่ง ช้อนแกงนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมเปรี้ยวที่มีเชื้อจุลินทรีย์นะครับ หนึ่ง ช้อนแกงเช่นกันครับผม อ่า เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งสามส่วนแล้ว เดี๋ยวเรามาคนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะครับ คนให้ละลายให้เข้ากันดีนะครับผม อ่า คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เข้ากัน จนเป็นเนื้อเดียวนะครับ ครับเพื่อนๆ เมื่อเราผสมจนเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ขวดนะครับ หมักไว้ สาม วันนะครับเพื่อนๆ แต่ทุกวันเราต้องมาคลายฝานะครับ ระบายแก๊สนะครับเพื่อนๆ ฮอร์โมนนมสดเนี่ยจะมีประโยชน์มากมายนะครับ เป็นทั้งธาตุอาหารพืชทั้งธาตุหลักและธาตุรองนะครับ พืชสามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้ง่ายนะครับ เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงโตเร็วนะครับ เร่งการแตกยอดใหม่แล้วก็เพิ่มการแตกกอของพืชนะครับ เพิ่มจำนวนการออกดอกและทำให้ก้านดอกแข็งแรงไม่ร่วงหล่นง่ายนะครับ ทำให้ไม้ผลมีรสหวานกรอบอร่อยนะครับ ถ้าเอาไปใส่ผักกินใบก็จะทำให้ใบกรอบหวานนะครับผม ครับเดี๋ยวจะตักใส่จนหมดเลยนะครับผม เอ่อ ขออนุญาตเทเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อ่า เมื่อเราใส่หมดแล้วเราจะปิดฝานะครับ แล้วก็หมักไว้ สาม วันนะครับผม แต่เพื่อนๆต้องมาหมั่นคลายฝาทุกวันนะครับ เพื่อระบายก๊าซนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูผลการเปลี่ยนแปลงกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม ครับผ่านมาหนึ่งวันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเปิดฝาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า พอลองเปิดฝาดูแล้ว ก็ก๊าซยังไม่มีเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวคงต้องหมักต่ออีกสองวันนะครับ แล้วมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ ออก่อนเก็บนี่ก็ต้องมาพลิกไปพลิกมาก่อนนะครับ เพื่อกระจายเชื้อให้ทั่วทั้งขวดนะครับ แล้วมาดูกันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ เอาวันนี้เป็นวันที่สองของการทำฮอร์โมนนมสดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาคลายฝาดูนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ พอคลายฝาแล้วรู้สึกว่าจะมีก๊าซเยอะขึ้นนะครับ เนื้อฮอร์โมนก็จะเริ่มข้นขึ้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราหมักต่ออีกวันหนึ่งนะครับผม ปิดฝาแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ พลิกไปพลิกมานะครับ พรุ่งนี้มาดูกันครับผม เอาวันนี้เป็นวันที่สามของการทำฮอร์โมนนมสดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ เดี๋ยวลองคลายฝาดูนะครับเพื่อนๆ อ่า ตอนนี้จะเห็นว่าฮอร์โมนนมสดเราเริ่มเข้าที่แล้วนะครับ เริ่มข้นได้ที่แล้ว พรุ่งนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ ครับก่อนเก็บก็อย่าลืมพลิกไปพลิกมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามาทดลองใช้กันนะครับ อ่าครับ วันนี้ก็จะมาทดลองใช้ฮอร์โมนนมสดที่เราได้หมักไว้ สาม วันแล้วนะครับเพื่อนๆ อัตราการใช้นะครับผม อ่า สำหรับพ่นทางใบเนี่ยเราก็จะใช้เช่นเดียวกับฮอร์โมนไข่เลยนะครับ ก็คือใช้ เอ่อ สองช้อนแกงนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับผม น้ำนี้ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ยี่สิบ ลิตร เดี๋ยวเราจะเอาฮอร์โมนนมสดเราเนี่ยใส่ไป สอง ช้อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถนำฮอร์โมนไข่นะครับ มาผสมพร้อมกันไปในคราวเดียวกันได้นะครับผม ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลต้นไม้ของเรานะครับ เพราะว่าฮอร์โมนไข่เขาจะช่วยในเรื่องการเร่งดอกเร่งผลนะครับ ส่วนฮอร์โมนนมสดเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของลำต้นกิ่งก้านใบนะครับ ทำให้ขั้วดอกเหนียวนะครับ ติดผลได้ง่ายนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่ฮอร์โมนไข่เข้าไปด้วยนะครับผม อัตราการใช้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม ใช้ สอง ช้อนแกงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเช่นกันนะครับ อ่าพอใส่เสร็จแล้วเราก็มาผสมให้เข้ากันนะครับ เพื่อเตรียมตัวใส่ป๊อกกี้ไปฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาฉีดพ่นทางใบกันนะครับเพื่อนๆ อ่าฉีดให้ทั่วๆเลยนะครับผม ช่วงเวลาในการฉีดก็เช่นเดิมนะครับ เหมือนกับฮอร์โมนไข่นะครับ ก็คือช่วง แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นปากใบเขากำลังเปิดนะครับ เขาจะสามารถดูดซึมฮอร์โมนของเราไปใช้ได้ดีนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาผสมไปราดรดทางดินกันบ้างนะครับ อัตราส่วนการผสมก็คือ สี่ ช้อนแกงนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เช่นเดียวกับฮอร์โมนไข่เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะผสมฮอร์โมนไข่ไปด้วยนะครับ เพื่อจะราดรดในคราวเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นฮอร์โมนไข่นะครับ เดี๋ยวจะผสมไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวจะไปราดรดทางดินกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาราดรดทางดินนะครับผม ราดให้ทั่วๆเลยนะครับผม เอาให้ชุ่มๆเลยนะครับเพื่อนๆ เราสามารถใช้ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้กินผล แล้วก็ไม้ใบนะครับผม อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เป็นต้นพริกนะครับ ที่ผมใช้ราดรดลงไป อันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ ที่ผมหว่านเมล็ดไว้นะครับ ก็สามารถราดรดทำให้ผักของเราหวานกรอบอร่อยได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ